เพื่อนๆ มาทำกายภาพบำบัดในการปวดหัวไหล่ด้วยค่ะเด้อ ครั้งแรกเลยเขาเอาอันฮีตเตอร์มาใส่ให้เฮา warm เลยค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดอันกายภาพบำบัดค่ะ Yeah. จัดกระดูกก่อนทำกายภาพบำบัด ท่าที่หนึ่งกำมือแล้วซุกเข้าไปหมดแฮงเลยค่ะ ท่าที่สองเอียงข้างดันแขนเข้าไปหมดแฮงเลยค่ะ ท่าที่สามดันหัวศอกไปข้างหลังจ้า ทุกท่าต้องทำ30ครั้งเด้อค่ะ
Okay. All right. Okay, great. I'll get back to you 1:30. Thank you. 1:30.
ท่าที่สี่ยืนตรงๆ แล้วก็ก้าวขาไปข้างหน้าเด้อค่ะ ท่าที่ห้ายืนสั่นไม้พลาสติกค่ะ เปลี่ยนทุก 30 วินาทีเด้อค่ะ ท่าที่หกยืนกลิ้งลูกบอล เปลี่ยนทุกๆ 30 วินาทีค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ท่าสุดท้ายเลยค่ะ relaxing ท่าสุดท้ายมาผ่อนคลายหัวไหล่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแชร์ประสบการณ์การผ่อนคลายหัวไหล่เด้อค่ะ หมดทุกท่าประมาณ1ชั่วโมงค่ะ